หากคุณสั่นสะเทือนได้อย่างนี้ ดุจดั่งคุณกำลังมีเวทมนต์ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางวันคุณมีพลังเต็มเปี่ยม ทุกอย่างดูราบรื่นเป็นไปตามที่ต้องการ แต่บางวันกลับรู้สึกหนักหน่วง อะไรก็ดูเหมือนจะไม่เป็นใจไปหมด แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนดูเหมือนว่า จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้ตลอดเวลา ในขณะที่บางคนกลับต้องเจอแต่ปัญหา สิ่งที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดบวก หรือกฎแรงดึงดูดเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า นั่นคือพลังงานการสั่นสะเทือน ที่คุณได้ส่งออกมาจากตัวคุณ ซึ่งเป็นตัวกำหนดที่ว่า ชีวิตของตัวคุณนั้น จะเป็นไปในทิศทางไหน คุณพร้อมหรือยัง ที่จะค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และเรียนรู้วิธีที่จะควบคุมมัน และนี่คือวิธีที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานของคุณ ให้เป็นพลังงานด้านบวก ข้อที่หนึ่ง สังเกตและปรับความถี่ของคุณ ให้อยู่ในด้านบวกอยู่เสมอ ด้วยการฝึกสติ รู้ตัวตลอดเวลา ข้อที่สอง เสริมสร้างพลังด้านบวก ด้วยการฝึกขอบคุณ กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ข้อที่สาม โฟกัสไปที่สิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่กลัว ข้อที่สี่ ใช้คำพูดที่ทรงพลัง หลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบ ข้อที่ห้า ดูแลร่างกายของคุณให้ดี เพราะว่าคุณนั้นคือผู้สร้างชีวิตของตัวเองได้อย่างจงใจ คุณสามารถเลือกได้ว่า คุณจะใช้พลังงานของคุณอย่างไร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่า คุณเลือกที่จะส่งพลังงานแบบไหนออกไป โปรดจำไว้ว่า ทุกสิ่งที่คุณคิด พูด และกระทำ มีผลต่อพลังงานของคุณ และพลังงานของคุณ มีผลต่อชีวิตของคุณโดยตรง ดังนั้น คุณจึงต้องมีสติรู้ตลอดเวลาว่า คุณต้องการให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร